กระแสการดีไซน์อุปกรณ์แบบไร้ปุ่มโฮมของ Apple นั้นกำลังคืบคลานเข้าไปสู่อุปกรณ์ต่างๆ ที่ Apple วางขายอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดก็ยังเหลือ iPad mini 5 ที่ยังคงมีปุ่มโฮมอยู่ แต่ก็มีกระแสข่าวมาอย่างต่อเนื่องว่า ipad mini 6 นั้นจะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งหลายคนก็คงจะเดากันไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ว่าต้องมีการตัดปุ่มโฮมออกไป และทำขอบจอให้บางลงเหมือนรุ่นพี่อย่าง iPad Pro และ iPad Air แน่นอน ซึ่งสำหรับ ipad mini เองแล้ว นี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านดีไซน์ครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 9 ปีเลยทีเดียวละครับ คุณมาร์ค เกอร์แมนแห่งสำนักข่าวบลูมเบิร์กเปิดเผยว่า ipad mini 6 ที่ปรับปรุงดีไซน์ใหม่จะเปิดตัวในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ก็คือเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนปี 2021 นี้ โดยคาดว่า Apple จะใช้การออกแบบของ iPad Air 4 เป็นต้นแบบสำหรับ ipad mini 6 ซึ่งหมายความว่า ipad mini รุ่นใหม่ อาจมีรูปลักษณ์และความรู้สึกที่เรียบง่ายนั่นเองครับ นอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงด้านการออกแบบแล้ว คาดว่า ipad mini 6 จะใช้พอร์ตแบบ USB Type-C และมีปุ่มปิดเปิดพร้อมติดตั้งเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ Touch ID มาด้วยครับ ทั้งนี้ Apple อาจมีการผลิต Apple Pencil เวอร์ชันใหม่มาใช้กับ ipad mini 6 โดยเฉพาะ โดยจะมีขนาดเล็กกว่า Apple Pencil ที่มีอยู่แล้วในตลาด ipad mini 6 รุ่นนี้จะมาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ A14 และยังมีรุ่นที่รองรับ 5G อีกด้วยครับ อดใจรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกไม่กี่เดือนนะครับ ipad mini 6 ก็จะออกมาให้ยลโฉมและใช้งานกันแล้ว น่าจะถูกใจสาวก iPad ที่ชอบแบบพกพาสะดวกไม่เป็นภาระ แต่สามารถใช้งานได้ลื่นไหลพร้อมใช้งาน Apple Pencil ได้อีกด้วยครับ ดังนั้นต้องติดตามข่าวสารจาก TechLife Thailand อย่างใกล้ชิดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดเปิดแจ้งเตือน Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ